สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Monster Gym นะฮะ Championship นะครับหรือ Pokeverse World นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนครับมาสุ่มกาชากันนะ ในคลิปนี้ผมจะสุ่มประมาณ 60 ครั้งนะเพราะผมมีประมาณ สุ่มได้ประมาณ 60 แล้วครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ สำหรับรอบแรกเนี่ยผมขอใช้ที่เป็นชิปสีฟ้านะฮะมาสุ่มระดับ SSR ก่อนเพราะว่ามีกิจกรรมในส่วนของ ริซาดอนเมกากับโฮโอนั่นเองนะมันจะมีโอกาสนะครับ เปิดได้นะครับเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ ก็มาลองเปิดกันดูเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ อ่ะสำหรับ เคสนี้จัดกันไปก่อนเลยนะครับ1รอบนะฮะผมได้แค่10 ครั้งเท่านั้นนะ10 ใบนะฮะ จัดไปนะครับจะออกหรือเปล่านะให้ดูสีแดงให้ดีแล้วกันนะ สไลด์ลงเลยเพื่อน มาดูกันว่าจะออกสีอะไรบ้างนะฮะ โฟไม่มีครับได้ SR มา3ตัวนะมันจะได้แค่3ตัว นี่ไทรันทัมนะครับเมกาโซนสตาร์มี่โทเกคิส เดลฟ็อกดากอนไนท์นะครับโอ้ได้ทอร์นาดัสนะฮะ โอเคได้ทอร์นาดัสกับ ไคริวมานะฮะโอเคจบนะฮะ เรามาดูในส่วนของ เหรียญ Silver Poké Coin แล้วดีกว่านะวันนี้ผมจะมาสุ่มประมาณ 60 นะฮะ60 ครั้งนะฮะดูซิว่านะครับ จะได้ SSR กี่ตัวนะแล้วก็ จะได้เป็นตัวไหนนั่นเองนะซึ่งนะครับผมเองเนี่ย ผมอยากได้ Pokemon อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ Pokemon อยู่ตัวหนึ่ง ที่มีชื่อว่ากิราติน่านะ ผมลองเล่นกิราติน่าเนี่ยในอีกเซิร์ฟหนึ่งนะผมสมัครไว้อีก ID หนึ่งเนี่ย ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะสำหรับกิราติน่านะ เพราะว่าผมมี อูป้าแล้วนะครับมีมาชาโดแล้วนะ ผมอยากได้กิราติน่าอีกสักตัวหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่า จริงๆมันก็เลือกได้แหละนะครับสำหรับ การเลือกนะครับ Pokemon SSR ที่เราชื่นชอบนะ อ่ะจัดไปนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมติ๊ก wishlist ก่อนนะ อันนี้เป็นเมกาอันนี้น่าจะจบแล้วโอเค สุ่มได้ทั้งหมด60 ครั้งนะ เดี๋ยวผม wishlist เป็นกิราติน่าแล้วกันนะฮะผมอยากได้กิราติน่าอยู่ไหนวะ กิราติน่านี่ไงทางด้านซ้ายมืออันนี้ผมเคยทำ10 อันดับ Pokemon ระดับ SSR ให้ดูกันแล้วนะ ก็ไปดูกันได้นะครับก็เป็นไกด์แนะนำนะเฉยๆนะเป็นชี้นำทางนะโอเคผมเลือกกิราติน่านะ อยากได้กิราติน่าเข้าทีมนั่นเองนะฮะ จัดไปจัดไปนะฮะ ตัวอื่นก็เก่งเหมือนกันนะตัว เลคอซ่าก็เก่งนะฮะ มาชาโดเนี่ยได้มาแล้วกราดอนนี่ก็เก่งมากเลยนะแต่รอบนี้ผมขอกีราติน่าแล้วกันนะ อ่ะโอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับจัดไป เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับอ่ะมันก็จะการันตีผมไม่รู้ว่ามันจะออกรอบไหนนะ หรือมันจะออกการันตีรอบที่60เลยก็ได้นะหรือมันจะออกครั้งแรกเลยก็ได้นะจัดไปนะครับ สังเกตชื่อทางด้านบนแล้วกันมันถ้าเกิดได้มันจะเด้งชื่อทางบนนะให้เราดูทางซ้ายบนนะครับ จัดไปครับ10ครั้งแรกนะฮะ โละ โพะเลยโพะเลย <laughs> เกลือครับได้เอ้ยได้วอลเคเนียน แฟดล่างแฟดมาครับโอ้โห ได้ล่างแฟดมา1ตัวแล้วนะฮะ อุ้ยได้ฟูดินด้วยนะฮะ2ตัวแล้ว SR อ๋อได้ดาร์กไลท์มาอีกตัวหนึ่งครับ3ตัวนั่นเองนะ ได้ SR 3ตัวครับจัดไปอีก10รอบนะ โอเครอบที่20นะครับจัดไป เมื่อกี้ถ้าเกิดสุ่ม10ครั้งจะเสียแค่9เหรียญเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้จะได้ SR กี่ตัวครับมี S โอ้โหได้2ตัวเองอะ SSR ไม่ออกนะครับ โอ้โหดูทรงนะเหมือนจะออกรอบสุดท้ายโอเคได้ บาคุคาเมะไม่ใช่บาคุคาเมะเดตตัว ร่าง3นะครับของเจ้าตัวไฟนะ โอเคได้มา3ตัวครับได้ทอร์นาดัสมากับไคลืออีกตัวหนึ่งนะ โอเคตัวซ้ำหมดเลยนะเดี๋ยวผมเอาไปตีบวกแล้วกันนะ ผมเรียกตีบวกแล้วกันนะตีดาวนะครับ Star Up อะไรพวกเนี้ยโอ้โหได้โคตรน้อยเลยรอบนี้ ตัวเดียวป่ะเมื่อกี้แวบๆเหมือนจะเห็นตัวเดียวเท่านั้นนะ โอ้โหดูดิได้ตัวอะไรมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โห เวรกรรมนะฮะ โอ้ได้เกงคุงะมานะฮะ โอเคเกงคุงะนี่ผมมีตัวเดียวได้มั้งเนี่ย ไปเลเวล3ด้วยนะ อ่ะโอเคครับต่อเลย รอบที่40นะครับโลที่40แล้วจะได้อะไรรอบนี้ โพล อะไรวะเนี่ย โอ้โหได้กาเบียสมาอีกแล้วครับกับโอ้โหทันเดอร์แล้วก็ไฟเยอร์ โอ้ยซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวกราเบียสผมเอาไปตีบวกแล้วกันนะ มา roll ที่50แล้วนะครับ จัดไปจัดไป roll ที่50นะฮะโอ้โหกิราติน่าไม่ออกนะ ผ่านไป40แล้วครับนี่ roll ที่50แล้วยังโอ้โหยังไม่มานะฮะ โอ้สงสัยจะออกการันตีรอบสุดท้ายพอดีนะ ยังไงผมก็ได้กิราติน่าแน่นอนวันนี้โอ้ได้เนียสมานะครับ ได้คาเมลส์ได้ออกซี่มาโอ้โห โอ้เดเมตากรอสมากับเจนเซกมานะครับ2ตัวโอ้โห อ่ะโอเค การันตีนะครับรอบต่อไปเป็นรอบการันตีแล้วนะครับผมได้กีราติน่าแน่นอนนะ แต่ว่าจะได้ตัวอะไรเพิ่มมาจากกีราติน่าหรือเปล่านะครับนี่ครับได้กีราติน่าจริงๆด้วยทางด้านซ้ายมือนะ จัดไปครับมีคนได้ฮูป้าด้วยนะ นี่ครับ จัดไปครับ นี่กีราติน่านะครับโอ้มาแล้วนะ ชอบอยู่ตัวนี้เท่ครับ อ๋อแล้วก็ได้ดักไลมาครับไลชูนะครับโอ้อุ้ยได้ SR 4 ตัวเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็สุ่มได้ระดับ SSR นะครับเป็นการันตีนะครับ ก็ได้มานะฮะเป็นกิราติน่าที่ผมเลือกไว้นะฮะ ก็เป็นการันตีนั่นเองนะฮะการันตีเลือกได้นะภาคนี้นะครับเกมนี้การันตีเลือกได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ติ๊ก wishlist เนี่ยมันจะสุ่มมานะฮะแต่นี่คือผมการันตีเลือกได้นะฮะ อ่ะโอเคเราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะครับสมุดภาพนะ โปเกเด็กนะฮะ ก็ได้เป็นบอลเข้ามาเป็นของรางวัลนั่นเองนะฮะ มีอะไรอีกอ่ะอ๋อเหลือตรงล่างอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค กิจกรรมก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่ะเราไปดู Pokemon ของเรากันดีกว่านะครับ ไปที่ โปเกบอลนะฮะโปเกบอล ก็จะไปดู Pokemon ของเรานี่ครับ เอาไปไหนดินี่กิราติน่า3ดาวนะครับ เยอะแยะมากมายไปหมดเดี๋ยวผม เลือกเป็น SSR นี่ไงได้3ตัวแล้วนะฮะน้อยมากนะครับไม่ค่อยได้สุ่มกาชาเลยนะฮะ ทำคลิปอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวอัดเลเวลไปก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวปั้นเลยผมจะปั้น SSR เป็นหลักนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ ไปฟาร์มนะครับตอนนี้ stamina ผมมันเหลือเยอะผมดอง stamina ไว้หลายวันนะฮะแล้วก็จะเอา stamina เนี่ยไปเอาของมาแล้วก็อัพนะฮะ ก็อัพไประดับหนึ่งก่อนนะแล้วก็เพื่อได้ skill มานะครับแล้วเรากดใช้ skill นะฮะ แล้วก็ไปเล่นนะครับเก็บ item มานะครับมาอัปเกรดกันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็อัพให้มันเก่งๆแหละนะครับ สายแทงมะเนี่ยกิราติน่าน่าจะเป็นสายแทงนะครับ อ่ะโอเคอัพไปอัพไปอัพไป อัพกันรัวๆนะฮะ อัพกันไปเอาให้เต็มนะฮะเอาให้เต็มนะครับเลเวลเท่าไหร่อัดให้เต็มนะครับ ก็ได้แค่นี้แหละหลักพันไม่ถึงหลักหมื่นหรอกเพราะผมยังไม่ได้ใส่ item พวก TM พวก Talent พวกนี้นะ ไม่ได้อัพดาวไม่ได้ใส่ของนะครับเนี่ยไม่ได้ใส่ตรงนี้มันก็เลยยังไม่เก่งมากนะฮะ ถ้าใส่ Health Item มันจะได้เยอะนะครับ Health Item นะครับ ตอนนี้ผมมีแค่เหมือนเขี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง Dragon Scale อะนะฮะ ผมให้กาเบียสเขาใส่อยู่เดี๋ยวผมค่อยเคลื่อนย้ายที่หลังแล้วกันนะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ